ครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool นะครับพบกันอีกครั้งในเรื่องราวของปั๊มสระว่ายน้ำวันนี้นะครับนำเสนอตอนนะครับปั๊มเอสป้านะครับยี่ห้อเดียวที่สามารถการันตีได้ถึง 2 ปีงานจากสเปนนะครับ เป็นรุ่น 1.5 แรง 230 โวลต์ไฟบ้านเรานะครับวันนี้นะครับเป็นรุ่น Silen S2 นะครับ150 นะครับ 29M นะครับ โอเค sizing นะครับ ในรุ่น S2 นี้จะเท่ากันทุกรุ่นนะครับความยาวนะครับโอเคอยู่ที่ 68 เซนโดยประมาณนะครับความสูงนะครับประมาณ 37 เซนนะครับความกว้างก็ประมาณ 30 เซนนะครับเรามาดูข้างกล่องกันเลยครับ โค้ดนะครับ 203157 Silen S2 150 นะครับก็คือ 1.5 แรงนะครับ 29M นะครับ 230 โวลต์นะครับโอเค Made in Spain มาดูน้ำหนักกันหน่อยสิ 17.5 กิโลกรัมนะครับ 17.5 กิโลกรัมโอเค เรามาดูกันเปิดกล่องมาดูเลยนะ หน้าตาเป็นยังไงนะครับเปิดออกมานะครับจากเมืองนอกเลยจะเป็นแบบนี้นะแกะมาดูซินะครับ คู่ขนาดไหนโอเค ในกล่องเป็นแบบนี้นะฮะ ฝั่งนี้ ใส่ ยูเนียนนะครับ ฝั่งนี้นะครับ มีนะครับประแจเปิดนะครับ ฝาตะกร้าพร้อมคู่มือนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะแกะออกมา ให้ดูนะครับตัวจริงกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ดูที่ nameplate เลยแกะออกมาแล้วนะครับ Silen S2 150 นะครับ 29M นะครับ230 โวลต์ไฟบ้านเรานะครับบอก Q min Q max นะครับเรียบร้อย H นะครับเรียบร้อยนะครับโอเค ตัวกล่องนะครับ Terminal Box เป็นแบบนี้นะโอเค ตัวที่มีมาด้วยนะครับเหมือนกันทุกรุ่นนะครับก็จะเป็นนะครับ O-ring นะครับแล้วก็ Union นะครับเป็น2นิ้วนะครับทั้งเข้าทั้งออกเหมือนกันนะครับถ้าเป็นโมเดล S2 นะครับ2นิ้วนะครับทั้งดูดและจ่าย นะ โอเค นะครับ ตัวนี้นะครับสวมท่อทากวาวนะครับเข้าบ้านเราได้เลยนะฮะโอเคส่วนตัวนี้จะเป็นประแจเปิดนะครับเวลาเปิดนะครับคลายนะครับก็ใช้นะครับแนะนำเป็นนะครับ ค้อนยางนะครับก็จะสามารถเปิดได้นะครับอย่าง safety หน่อยนะครับนี่คือ Silen S2 นะครับ150นะครับ 29M 1.5 แรงนะครับที่ การันตีถึง 2 ปีนะครับ Silen S2 นะครับ 15029M นะครับสำหรับผมปีชาตอนนี้มีเท่านี้สวัสดีครับ